เรียก เข้ามาเข้ามา พอ วันนี้เรามาบ้านผู้สูงอายุเดี๋ยวเรามาดูก่อน ว่าอยู่ยังไง ยายบาง นี่ใครอยู่ไหม
เหมือนกันนะครับดีว่าตัวหัก
ลุงบาง
ไม่งั้นนี่อาจจะมา
โอ้
ทำอะไร
ดู
เอาหน้ามาให้
ฮะ
จ้าเอาหน้ามาแจก
ตัวหายนิดนึงครับความ
เออขอบใจหลาย
ไหนยายชัดไปไหนล่ะ
ตกตรงช่องข้างหน้า
นะ
ยายชัดไปไหน
ของบอลว่า
นี่
2 แมตช์พอยต์ครับ
นอนนี่
โอ้ยไปไหนไหนวะ
พิษณุโลกต้องเบรกก่อนอย่างเดียว
นอน
โอ้
ครับตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่น
นอน
ไหนอ่ะนอนไหนอ่ะ
ไม่ไปไหน
เอาหน้ามาให้จ้ะ
อ๋อ
ยายชัด
นอนไปไหนน่ะ
เอาหน้ามาให้เด้อ นอนนี่ โอ้นอนจ้ะนอนซะกันฝนก็กำลังลงเม็ด
ก็มาเนี่ย
จ้ะ จ้ะเอาหน้ามาให้น่ะกำลังเดี๋ยวลากสายมีปลั๊กไฟไหมยายชัด
ฮะ
ลูกนี้คนเสิร์ฟเนี่ยกดดันที่สุดนะครับ
ไปรอดเนี่ย
จ้ะเอาไฟเดี๋ยวเสียบปลั๊กไฟจ้ะ
จะไปไหน
นี่กินเขายังเนี่ยนี่เขาอะไรนี่เขาตาก
เนี่ย
กินแล้ว กินเขายัง
เนี่ย
กินแล้วกินอะไร
โอ้ไม่ได้กินแล้ว
เฮ้ โอ้อยู่กันสองคนเนาะ จ้ะจ้ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันลากสายกันเด้อแป๊บนึง ฝนก็กำลังลงหมดเลยยายหลงมา เอาหน้ามาให้ยายชัดก็ยายบาง จ้ะ ฝนก็กำลังลงเม็ดสงสัยไม่ตกหรอก
มีปลั๊กไฟไหม
มีปลั๊กแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาปลั๊กเราต่อ เอาเสียบในรถก็ได้ปะปลั๊กไว้ในรถ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาปลั๊กฟังก่อน
เออ
ฝนมันกำลังลงเม็ดไง ฝนก็กำลังตกนี่ กำลังลากสายก่อน โอ้ฝนกำลังลงเม็ดด้วย ค่ะ แล้วก็เรากำลังลากสายอยู่ แป๊บหนึ่ง ลากสายก่อนนะคะ บ้านผู้สูงอายุ